เพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้ฝนไม่ตกแต่อากาศครึ้มๆนะคะ เคนเขาก็ วันสองวันนะคะ เคนเขาก็จะมาทำความสะอาด เล้าเป็ดเล้าไก่ของเรานะคะ ดูนะคะ เขาจะมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรให้แล้วก็ล้างนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะ บางทีฝนมันตกแล้วบางทีหิมะมันลง มันก็จะดูเฉอะแฉะนะคะ เพื่อนๆ แต่เคนเขาก็จะพยายามทำความสะอาด เท่าที่เขาจะทำได้นะคะ บางทีก็2 วัน บางทีก็แล้วแต่ว่า ความสะดวกของเขา แต่ก็คือจะไม่เกินประมาณ3 วันนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ นะคะ แล้วนี่นะคะเพื่อนๆ ต้นไผ่ที่เราปลูกไว้นะคะ2-3 วันก่อนนะคะ หิมะตกนะคะ ต้นไผ่หักหมดเลยค่ะเพื่อนๆ
Yeah, we lost a lot of bamboo. Go look at it. A lot of them fell over and broke. And then some inside broke too. I got to cut them.
นี่นะคะ ฝนตกแล้วก็หิมะลงแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะทำให้ต้นไผ่ของเรานะคะหักเกือบหมดค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือ ไฟที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ปูกับเคนซื้อมาติดไว้รอบ ทิศทั้งสี่ทิศของเล้าเป็ดเล้าไก่ของเรานะคะ เพื่อป้องกันสัตว์ ตอนกลางคืนนะคะ เวลาเขามาเวลาไฟติดเนี้ยเขาก็จะได้กลัวนิดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะปล่อยให้ เป็ดและไก่ของเรานะคะ ออกมานอกกรงนะคะ เพื่อจะมาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนเคนเขา ล้างทำความสะอาดเล้านะคะ เราก็จะให้เป็ดให้ไก่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เราจะไม่ให้เขาออกนานนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า พวก หมาป่าหรืออะไรเงี้ย บางทีเราไม่รู้ว่ามันอยู่แถวๆนี้มันอาศัยอยู่แถวๆนี้นะคะ มันจะมา กัดกินนะคะ ตอนถ้าเราไม่อยู่นะคะ บางทีเราอยู่ในบ้านเงี้ยเราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ เราต้องเอาเป็ดกับไก่ของเรานะคะ เข้ากรงค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะมีความสุขมากเลยค่ะ เขาได้คุยได้เขี่ยนะคะ ดูสิคะ เพื่อนๆเห็นไก่ตัวหนึ่งนะ <laughs> เขานอนเล่น <laughs> เขานอนเล่นแล้วเขาทำรังของเขานะคะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เคนเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเขาจะต้อนเป็ดต้อนไก่นะคะ เข้าคอกแล้วนะคะ เพราะเราให้เขาออกมานานๆไม่ได้เราก็เป็นห่วงเขานะคะ เราอยากให้เขาออกมาวิ่งเล่นนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเราก็เป็นห่วง เพราะว่าสัตว์ป่าที่นี่มันเยอะค่ะมีทั้งแรคคูนมีทั้งหมาป่านะคะ เราจะให้เขาออกมาอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าแรคคูนกับหมาป่าเขาจ้องนะคะ เพราะเขาหิว เขาก็จะมาเอาไก่ของเราไปกินนะคะ ฉะนั้นเราจึงจะต้องต้อนเขาเข้ากรงนะคะ เดี๋ยวเราดูเคนต้อนเขาเข้ากรงนะคะ เพื่อนๆ
Come on, girls.
Come on, let's go. Let's go, girls. Come on. Chicky, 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 chicky. Come on, let's go. Go, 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 go. Whoop, whoop, whoop. Go, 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 go. Come on, let's go. Let's go, girls. Let's go, girls. Go, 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 go. Oh, they can get out right there. We got a hole in. I gotta go get their treat. Go on, duck. They all know. Come on, chick, chick. Come on, let's go.
นี่นะคะเพื่อนๆเคนเขาจะมีกระปุก ใส่ worm นะคะ ใส่ตัวหนอนตัวอะไรของเขาค่ะ จะเป็นอาหารพิเศษของไก่กับเป็ดเลยนะคะ เดี๋ยว ให้เคนเช็คนะคะ ให้เคนเขย่านะคะ เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเข้าไปข้างในเองค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ
Come on, duck. Come on, duck. Come on. Come on, chickies. Come on. Come on, duck, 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 duck.
นะเพื่อนๆดูสิคะ บางทีเรามีสัตว์เลี้ยงอย่างเป็ดอย่างไก่นะคะบางทีเราก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆเราได้เห็น ชีวิตในแต่ละวันของเขา แล้วบางทีเราไม่มีอะไรทำเราก็มาดูเขานะคะ แล้วมาเก็บไข่เขาบางทีมันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงค่ะเพื่อนๆทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ ไม่แบบ คือช่วงนี้อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ แล้วทุกคนบางบ้านนะคะเขาไปไหนไม่ได้ เพราะว่าแล้วช่วงนี้มันติดโควิดด้วยค่ะ มันก็ทำให้เราอยู่แต่ในบ้านทำให้เราเบื่อนะคะ แต่ถ้าเรามีไอสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ รอบๆบ้านเราก็ได้ทำอะไรเป็น ที่ผ่อนคลายได้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ไก่กับเป็ดก็จะเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ
See, they They broke way up, but I'm gonna take a saw and cut it. This splits it.
นี่นะคะเพื่อนๆเคนเขาจะตัด กิ่งไผ่ที่หักนะคะ แล้วก็จะเอาไปให้เป็ดให้ไก่กินนะคะ เป็ดกับไก่เขากินค่ะ เพื่อนๆเขาชอบกิน เนี่ยค่ะ ไข่เป็ดและไข่ไก่ที่เรากินอยู่นะคะ มันก็จะมีโปรตีนไปอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มีวิตามินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขากินใบไผ่นะคะ ใบไผ่นี่ก็จะช่วยให้ ประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆที่ปูศึกษามา
Yeah, I hate losing bamboo.
หลังจากที่เคนเขาตัดกิ่งไผ่นะคะ เคนก็จะเอากิ่ง ที่เขาตัดแล้วนะคะ โยนเข้าไปในกรงไก่กับกรงเป็ดนะคะ เดี๋ยวเป็ดกับไก่เขาก็จะมาจิกกินนะคะ จิกกินใบ เพื่อนๆคะ นั่นนะคะ หลังจากที่เคนเขาเปลี่ยนน้ำให้เป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็ดก็ จะออกมากินน้ำนะคะ ออกมาเล่นน้ำค่ะเพื่อนๆ
Watch out, Chicky. Go, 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 go.
นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เคนทำความสะอาด กรงเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นซีเมนต์ก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าไปดูพื้นข้างนอกนะคะ เพราะพื้นข้างนอกมันเฉอะแฉะค่ะ เพราะว่าที่นี่ฝนมันจะตกเกือบทุกวัน มันก็จะทำให้พื้นดินเฉอะแฉะนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนมันก็จะโอเคค่ะเพื่อนๆ มันก็จะแห้งของมันไปเอง แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็คือฝนตกเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็ ความหนาวก็อันนั้นความหนาวก็หนาวเย็นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็ดกับไก่นะคะบางทีเราก็ต้องมีพื้นดินให้เขาอยู่ด้วยนะคะ ให้เขาย่างด้วยนะคะเขาก็จะมีความสุขเหมือนเขาได้อยู่กับธรรมชาตินะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยคอนกรีตหรือเป็นเหมือนฟาร์มนะคะ เวลาเขาออกไข่ให้เรานะคะ ก็เหมือนว่าไข่ที่เราซื้อออกจากร้านนะคะ ร้านค้านะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเขาอย่างนี้นะคะ ไข่ไก่เนื้อไข่ไก่มันก็จะเป็นสี ที่เข้มขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็กินแล้วมันก็จะมันนะคะ เพราะเขาได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ พื้นดินมันเป็นธรรมชาติของเขาค่ะ นี่นะคะเคนเขาก็จะ ให้ตัว worm ตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนที่ อเมริกาเขาขายแพงนะคะ ถุงหนึ่งก็เกือบ20เหรียญนะคะ เกือบ600บาทบ้านเรานะคะ เขาก็จะมีความสุขเขาก็จะรู้นะคะ ว่า เวลาถ้าเกิด เป็นเวลาพิเศษนะคะ ตอนที่เขาจะเข้ากรงหรืออะไรเงี้ยเคนก็จะให้เขาครั้งหนึ่งนะคะ เวลาเคนเรียกเขาเข้ากรงนะคะ เคนก็จะเอา worm ตัวนี้นะคะ มาล่อเขาเขาก็จะวิ่งมากินตรง ตามพื้นดินเลยตามพื้นปูนตรงนี้นะคะ แล้วเคนเขาก็จะปิดประตู กรงตรงนั้นนะคะ ไม่ให้เขาออกไปข้างนอกได้อีกค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาตอนกลางคืนนะคะเพราะเราเสีย ไก่ไปประมาณ2ตัว3ตัวนะคะ เพราะแรคคูนมันเข้ามาได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างบนมันไม่มีเน็ต แต่ถ้ารอบบริเวณรอบพื้นปูนตรงนี้มันจะมีเน็ตนะคะ แรคคูน มาเอาเขาไปไม่ได้ค่ะ มากินเขาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ เราก็จะ save ของเรานะคะ save เป็ด save ไก่ของเรานะคะ แล้วหลังจากนี้พอเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปในกรงนะคะ แล้วก็เคนเขาก็จะติดไฟฮีเตอร์ไว้ให้เขานะคะ เดี๋ยวพอมันได้เวลานะคะ ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นไฟมันก็จะติด เองโดยอัตโนมัติ ไฟตัวนี้นะคะ มันจะเป็นไฟที่ทำความร้อนนะคะ เป็ดกับไก่ก็คือจะชอบเวลาเขาหนาวเขาก็ จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆไฟนะคะ ไฟตัวนี้ก็คือเป็นไฟฮีเตอร์นะคะ ไฟทำความร้อนให้ไก่กับเป็ดอบอุ่นนะคะ เราจะเปิดให้เขาทุกวันนะคะ เปิดทั้งบ้านหลังใหญ่นะคะ หลังใหญ่ข้างในนะคะ แล้วก็หลังเล็กแล้วก็หลังตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้เขาอยู่กันนะคะ ให้เขาแบ่งกันอยู่ แล้วนี่นะคะ เป็นน้ำที่เคนเขาถ่ายแล้วเดี๋ยวเป็ดเขาก็จะมาเล่นปาร์ตี้ในสระน้ำของเขานะคะ เขาก็จะลงเล่นลงอาบน้ำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีความสุขของเขาไปอีกแบบนึงค่ะ เห็นไหมคะเป็ดเขามีความสุขค่ะ เขาได้ลงไปอาบน้ำของเขานะคะ เขาอาบน้ำเขาทำความสะอาดขนเขานะคะ พอเราเปลี่ยนน้ำใหม่ๆให้เขานะคะเขาก็จะทำความสะอาดขนเขาก็จะลงไปเล่นน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ